เดี๋ยวจะให้พลายโอเล่จับรางวัลให้นะครับนี่ อ่าเก็บเก็บแล้วโอเล่ เก็บเก็บใบเดียว อ่าอ่า เอา
ได้ใบเดียวได้ใบเดียว
ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้ดูพี่แก้วครับ พี่แก้ว เป็นไรแต่เช้าเลยนะครับ ดูครับ ดู ดู ดูครับ อะไรพี่แก้วห้าวแต่เช้าเลยเหรอ ดูครับ ดูครับ นี่ช่วงเขากำลังเล่นกลนะครับนี่ ต้องปล่อยเขาเล่นให้เต็มที่ก่อนนะครับ เราอย่าไปกวนเขานะครับ ปล่อยให้บายใจเลยนะครับ เราแอบถ่ายครับแอบถ่ายพี่แก้ว ดู พี่ ลุงน้อยก็เอาด้วยครับ <laughs> แอบถ่ายครับ ถ่ายโอเล่ก็เอางั้นครับ <laughs> แอบถ่ายแอบถ่ายแอบถ่ายครับแอบถ่าย ดูครับตั้งหน้าใส่ตั้งหน้าใส่พลายโอเล่ครับ สวัสดี เอโล เออโอเล่
ลูกอมครับ
สวัสดีพ่อลูกอม
สวัสดีครับ
หวาน หวานชื่นใจ
หวานชื่นใจสไตล์
ติดคอครับ
ฮะ
ลูกอมชนิดนี้ติดคอไหมครับ
ไม่ครับแต่ว่า
ชุ่มคอ
มันกลืนยากหน่อย
มันขมนิดหน่อย โอ้
เพราะว่าลูก เม็ดมันใหญ่ครับ
ใช่ครับเม็ดใหญ่ติดคอ ถ้าได้ลองแล้วจะติดใจ
ติดใจครับ
<laughs> ก็พลายโอเล่สุดหล่อหล่อสุด แล้วก็ แล้วก็อะไร ก็ตอนนี้เราเตรียมตัวอยู่นะครับนี่ ต่างคนต่างเตรียมพร้อมครับ ฝั่งนู้นก็พลายผู้ชาย ผู้ชายนี่หล่อสุดครับผู้ชาย อ๋อ ครับผมดู ก็เดี๋ยวตอนแห่เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ ก็พลายโอเล่นี่ เสี่ยงโชคให้หลายท่านเลยนะครับนี่ ได้เบอร์ไหน ฮะลุงน้อย เก็บเก็บ ลุงหยิบให้หน่อยใบหนึ่ง
ฮะ
หยิบให้หน่อยใบหนึ่ง
ที่ไปไปหนึ่ง
ไม่ว่าไหนก็ได้
ขึ้นมาล่ะ
ก็เอาใบเดียว
มันขึ้นมาสามใบดิ
สามใบก็เอาคนละใบ
เพลงหน้า
ฮะ
เพลงหน้า
พอหน้ากระบืน นั่นนะสีเขียวนั่นสีเขียวนั่น
สีเขียวไหน
นั่นสีเขียวนั่น
หน้าหน้า
นั่นสีเขียวนั่น
เพลงที่สองสาม
สอง
เพลงที่สอง
ที่สอง
ที่สองที่สองที่สอง
เดี๋ยวจะให้พลายโอเล่จับรางวัลให้นะครับนี่ อ่าเก็บเก็บแล้วโอเล่ เก็บเก็บใบเดียว อ่าอ่า เอา
โอ้ยเก้าเก้าสี่เก้าเก้า
ของเจ้าบ่ผมเอาผมเอา ตัวนี้เยี่ยม เยี่ยม <laughs> ครับเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้เงินเดี๋ยวผมให้เงิน ร้อยหนึ่งบ่ร้อยหนึ่งครับครับ ครับผมก็หยิบมาแล้วนะครับ ไฟโอเล่ได้แล้วนะครับนี่ หมายเลข สี่เก้าเก้านะครับ สี่เก้าเก้าครับ ก็ระหว่างรอนะครับนี่ มาอวดความหล่อซะหน่อย พลายโอเล่ ก็พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่เออ ดูพี่แก้วหน่อยพี่แก้ว ก็มีอยู่สี่เชือกนะครับ นี่คือพี่แก้ว นี่ก็ ผู้ชาย ผู้ชายครับผู้ชาย ผู้ชายกับพลายแก้วนี่พอๆกันเลยครับนี่ หุ่นก็พอๆกันแหละครับนี่ หล่อคนละแบบเท่คนละทรงครับ นี่ครับ ก็ดูเอาครับ เอฟ ซี ครับใครจะสูงกว่ากันนะครับดูเอานะครับ โอ้ ใครสูงกว่ากันนะครับดูเอานะครับ ระหว่างรอแห่นะครับนี่ ก็ตอนแห่นะผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เรามาแห่อยู่ อำเภอ หนองกรุงศรีครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อึบเออ มากับ พ่อใหญ่ศรีทัพไทยนะครับข้างหลังนี่พระนาคปรก สวยมากเลยนะครับเนี่ย เอ๊ะนี่ด้วยลาตาบิสเกิลน้อยได้ไหม
อาถอยลงอาทางภาษาได้
เลือกเอาเลยเด้อบ้านนี้เป็นรับรับรับน้ำสร้างเลย รับน้ำสร้างเลยตัวนี้
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
เอาลงมาพ่อใหญ่เร็ว มาพักก่อนพักก่อน
เก่งเถอะว่ะ แม่หน่อยบ่เบิ่งน้ำข่อยดีกระดอก เอาแม่แต่เอาวงหนึ่งได้วงหนึ่ง
ครับผม ตอนนี้เราก็พักกินข้าวนะครับ ตอนนี้เราอยู่สารคาม ไปกินข้าว จ้าเนี่ยที่นี่
แกจีมาเลี้ยงวันนี้
จีเลี้ยงวัววันนี้ ฮะ
ฮะ
เลี้ยงวัว
ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนครับ
<laughs> ไม่ต้องรอดูสถานการณ์
ไม่รู้ครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่บิ๊กซีสารคามครับผม
เดี๋ยวมันจะเกินงบผมครับ
โอ้โห ถึงงบยังไงเนาะ
ตอนนี้หิวข้าวมากครับ ตาม
ก็พี่แก้วเราก็อยู่
เกือบเลยอ่ะงาปัดให้เกือบ
รถเยอะรถเยอะรถเยอะเดี๋ยว เสียจีเลี้ยงบ่
อย่างแรกก็ต้องก้อยผมแหละอันดับแรกเนาะ
เสียจีเลี้ยง นี่ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มครับ เลี้ยงเลยครับเสียจิ ตอนนี้เราพักกินอาหารนะครับ
เรื่องมองง่วงแล้ว
เอาอะไรลุง
ฮะ
เอาอะไร
อันดับแรกอันดับแรกก็ต้องก้อยแหละครับ
<laughs> อาหารที่ขาดไม่ได้ก้อย ก็อาหาร
เกิน
แต่หัวอย่างเดียวไม่มีหมู
ครับ ก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบนะครับ วิถีชีวิตคนทางที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ